ค่ะ ตรงนี้นะคะ เราจะมาเริ่มจากการสอดนี่นะคะ เราจะเห็นเป็นริ้วๆนี้ใช่ไหมคะ นี่ที่เรา อันนี้กลีบแรกนะคะ อันนี้เป็นกลีบแรก นี่นะคะ แบบนี้เลยค่ะ แบบนี้นะคะ ทีนี้ตรงนี้นะคะ พอสุดทางแล้วนะ เราจะลงมาแบบนี้นะคะ ลงมาข้ามเขานะคะ ดูนะ หนึ่ง สอง สาม สี่นะคะ เราจะมาลงหลักที่สี่นะ แบบนี้นะคะ ลงเขาเลย อันนี้คือกลีบล่างนะคะ นี่นะ กลีบแรก แล้วเราก็ ถอดเขาออก แล้วก็อีกครั้งหนึ่งนะคะ เป็นแบบนี้อีกครั้งหนึ่ง อันนี้แล้วเราก็ถอดออก เป็นแบบนี้เห็นไหมคะ ได้กลีบแรกแล้วนะ ทีนี้พอกลีบที่สองนะคะ เราจะถักโซ่หนึ่งนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นกลีบที่สองนะ กลีบที่สองเรา เราจะมา เริ่มจากตรงนี้นะคะ นี่นะคะ อันนี้คือปลายใช่ไหมคะ ตรงปลายกลีบแรก กลีบที่สองเราจะเริ่มจากตรงนี้นะคะ เราจะถักย้อนเขาขึ้นมานะคะ ย้อนเขาขึ้นมา นี่นะ หนึ่งนะคะ สอง นี่นะคะ สอง และสาม สี่นะคะ อันนี้ย้อนขึ้นมาสี่นะคะ เราจะเป็นลักษณะนี้นะ ทีนี้เราก็ขึ้นด้วยโซ่สามนะคะ หนึ่ง สอง สาม แบบนี้นะคะ โซ่สามเสร็จแล้วเราพลิกด้านกลับมานะคะ นี่นะคะ เราก็จะขึ้นตรงนี้นะคะ ลงเลยนะคะ ครั้งที่หนึ่ง อย่างนี้นะคะ ลงไม่ได้ลงหลักแรกนะคะ ลงหลักที่สองนะ ทำ วี ค่ะ นี่นะคะ นี่นะคะ ครั้งที่สาม ครั้งที่สี่ ก็คือทำ อ่า แถวล่างเป็นทำ วี นะคะ ครั้งที่ห้า นี่นะคะ แล้วก็ครั้งที่หก แบบนี้นะคะ ต่อมานะคะ ครั้งที่เจ็ด เราก็มาลงตรงนี้เลยนะคะ ครั้งที่แปด แบบนี้นะคะ แบบนี้นะคะ ได้แปดครั้งเสร็จแล้วนะ ขึ้นโซ่นะคะ หนึ่ง สอง และสามนะคะ พลิกด้านกลับค่ะ นี่นะคะ ลงนะคะ ลงหลักแรกเลยนะคะ แบบนี้ค่ะ ต่อนะคะ ครั้งที่สองนะคะ ลงค่ะ ครั้งที่สามลงหลักเดิมนะคะ ครั้งที่สี่ค่ะ ครั้งที่ห้าลงหลักเดิมนะคะ การทำ วี นั่นเองนะคะ ครั้งที่หก ครั้งที่เจ็ด แล้วก็ครั้งที่แปด เราทำ วี ทั้งหมดเลยนะคะ ครั้งที่เก้าลงหลักเดิมค่ะ สิบ นี่นะคะ สิบเอ็ด สิบสองนะคะ สิบสามค่ะ สิบสี่ สิบห้านะคะ อันนี้คือหลักที่สองนะ นี่คือกลีบที่สองนะคะ พอเราได้อย่างนี้แล้วนะคะ เราก็จะมา เรามาดูนะคะ เรามากึ่งกลางนี้นะคะ วัดตรงกลางนะคะ ให้เขามาลงตรงกึ่งกลางนี้นะคะ ให้อยู่กลางดอกนะคะ อันนี้จับเขามาบีบเขาแบบนี้นะคะ และลงให้เขาอยู่กึ่งกลางนะคะ นี่ นี่นะ ประมาณกึ่งกลางนะคะ เห็นไหมคะ จากนั้นนะคะ ขึ้นโซ่ค่ะ โซ่หนึ่ง พอโซ่หนึ่งเสร็จแล้วนะคะ เราก็มาลงนี้เลยนะคะ หนึ่งค่ะ ก็คือการทำนี่นะคะ การทำ single crochet นะคะ หรือว่า X นั่นเองนะคะ นี่นะคะ ทำ V สองครั้งนะคะ อ่าทำสอง อ่า หนึ่งหลักสองครั้ง แล้วก็เว้นนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ นี่นะ ก็คือการการทำสอง สอง x สองครั้งนะคะ ในหลักเดียวกันแล้วก็ x หนึ่งในหลักเดียวกันนะคะ หรือ การทำ เอส ซี นั่นเองนะคะ เอส ซี สองครั้งในหลักเดียวกัน แล้วก็ เอส ซี สองครั้งในหนึ่งหลักนะคะ ทำสลับกันไปแบบนี้นะคะ ทำสลับกันแบบนี้นะคะ แบบนี้ค่ะ อันนี้คือกลีบที่สองนะคะ นี่นะ เราจะได้แบบนี้แล้วนะคะ ทีนี้ตรงนี้นะคะ เราจะเห็นว่าเนี้ยเขาจะลงนี้เลยนะคะ เราจะมาลงกรอบที่สองนะคะ โดยให้เขามาอยู่ห่างจากตรงนี้นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ โดยห่างมาห้าห่างจากหลักแรกมานะคะ ห่างจากหลักที่เราตรงกลางนี้นะคะ ห่างจากหลักนี้นะ มาห้านะคะ ห้า ห้าห่วงนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อย่างนี้นะคะ แล้วเราก็มาเกี่ยวเขาลงไป แบบนี้ เราก็จะ จับช่อดอกเขานะคะ ให้สวยงามนะ นี่นะ แบบนี้นะคะ เราก็ขึ้นโซ่หนึ่ง อันนี้กลีบที่สองเราเรียบร้อยแล้วนะ นี่คือกลีบที่สองนะคะ